ในโซเชียลติดหรูชีวิตจริงติดหนี้หนูอยู่ค่ะทนาย <laughs> ทำยังไงดีนะครับ มีเจ้าหนี้นะครับก็มาตัดพ้อกับทางทนายเจเหมือนกันนะครับแม่นะฮะ เวลาเป็นเจ้าหนี้เนี่ยนะครับให้เงินเขายืมไปเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยนะยากจนข้นแค้นใช่ไหมครับทำตัวน่าสงสารน่าสมเพชเวทนานะฮะร้องไห้ก็มีนะครับบางคนเนี่ยนะครับมาร้องไห้ต่อหน้าเจ้าหนี้ก็มีเพื่อ ขอความเห็นใจนะครับ ขอให้เขาช่วยเหลือนะครับแต่พอช่วยเหลือไปแล้วเนี่ยนะครับในโซเชียลเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าก็ยังเห็นกินหรูอยู่สบายมันแทงใจดำเจ้าหนี้นะครับมันจี้ปมจี้จุดนะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าทวงไปก็ บอกว่า ตอนนี้ยังไม่มีนะไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะแต่ว่ากินหรูอยู่สบายอย่างนี้ก็มีนะครับแม่นะฮะ มันมีเยอะจริงๆนะครับลูกหนี้ประเภทนี้นะครับคือทำอะไรเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องนึกถึงใจเขาใจเรานะนึกถึงวันที่คุณบากบั่นบากหน้าหอบหน้าของคุณเนี่ยนะครับไปกู้ยืมเงินเขามานะครับแต่ว่าพอเวลาเจ้าหนี้เขาพูดอะไรไม่เข้าหูนิดนึงนะครับ ก็ทำว่าเฮ้ยก็มึงก็มาด่ากูเนี่ยกูก็ไม่จ่ายแม่งเลยนะครับอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะสัจจะวาจาของคนเราเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีเหมือนกันนะแต่ทีนี้ทางเจ้าหนี้ครับ ไปดูไปส่องโซเชียลเขาเนี่ยบางทีเนี่ยนะ เป็นเจ้าหนี้เนี่ยก็ทำใจครับตอนแรกเงินมันอยู่ในกระเป๋าของเรานะฮะแต่พอเงินมันออกไปแล้วมันเป็นเงินของเขาครับมันไม่ใช่เงินของเราเราทำได้แค่ตามทวงนะและใช้สิทธิทางกฎหมายนะครับทวงนะครับทวงมันต่อไปเรื่อยๆทวงไม่ได้ก็ต้องดำเนินการฟ้องศาลนะครับแม้จะไปติดตาม คือถามก็รู้แหละนะครับว่าบางทีแล้วเนี่ยอยากจะ เข้าไปดูนะครับบางทีมันก็เยอะเกินไปนะมันก็บั่นทอนจิตใจของทางเจ้าหนี้นะบางทีแล้วเนี่ยเราเป็นเจ้าหนี้ก็ต้องมาเครียดมากกว่าลูกหนี้เฮ้ยอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันแต่ว่ามันก็ควรจะต้องบริหารสภาพจิตใจบริหารสภาพความเครียดนะมันไม่ใช่ว่าเข้าไปดูเขาเอ้ยยังกินหรูอยู่สบายแล้วก็มานั่งเป็นทุกข์วิตกกังวลนะอันนี้ก็ต้องไปจัดการความคิดของคุณเองนะครับแต่ทีนี้แล้วเนี่ยถ้าหากว่า ทวงแล้วยังไม่ได้คือถามว่ามันจำเป็นจะต้องถึงขั้นฟ้องไหมอย่างบางคนเนี่ยนะครับ ทุนทรัพย์ในการให้กู้ยืมเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงนะเช่นหลักพันหรือหลักหมื่น 20,000อะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับก็คือขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ศาลจะเปิดระบบการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเนี่ยผมก็มักจะแนะนำให้ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับเพื่อเรียกทางคู่กรณีมาไกล่เกลี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยระบบของศาลเนี่ยนะครับมีระบบ ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องแล้วฮะนะครับคือยังไงเอ่ยคือคุณสามารถไปยื่นคำร้องยื่นตามแบบฟอร์มของศาลนะครับขอให้เชิญออกเป็นหมายศาลเนี่ยนะครับเชิญทางลูกหนี้เนี่ยนะครับมาไกล่เกลี่ย